Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up,
ไม่ตัดครับ
today's gonna be a good day.
ถ้าอันนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็ถ่ายตรงนี้
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education.
สมมุติทอด ไข่
I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
ถ่ายคลิปอะไร
ฟังไหมทำไม
หา
ตั้งแต่รับน้องอ่ะ ได้คลิปหรือยังลุงยัง
รับน้องไปเลย
เอายังไม่ก้าวขาเลยยังไม่
เดี๋ยว ตัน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 
บังกล้องเพื่อนหนู
ปัทวี
มาครับ
นะครับ ต่อจากคราวที่แล้วที่เราเรียนเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของฟิล์มสกรีนว่าเมื่อฟิล์มนะครับถูกแสงนะครับ หรือว่าถูกเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยมันจะเกิดแค่ภาพแฝงนะครับ ความหนาก็นับตั้งแต่อากาศเราไม่นับใช่ไหมครับนับตั้งแต่ข้อผิวยันทะลุออกมาคือการ modulation หรือว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าสีเป็นแบบนี้ แสดงว่าดูจากแถบข้างๆเป็นตัวไกด์ก็ได้ อันนี้มันมีแค่4-5ขั้น ถ้ากระบวนการเขาเรียกว่า developing อย่างเงี้ยนะครับ fixer ก็เป็นน้ำยา fixer กระบวนการเรียกว่า fixing นะครับ wash
เขาเสียคออะไรติดคอเหรอ อะไรละอมอะไร
ถ้ากินมดแล้วมัน เพราะว่าไอ้
คนละรุ่น ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ ขายรถ
ผมเอามาม่าเย็นตาโฟไม่ใส่เครื่องครับ ไม่ใส่เครื่องมาม่า
หอมวันนี้
นับเป็นคิวที่หนึ่งเหมือนกัน
ใส่ถุงอ่ะคือแยกอีกล็อก
เติมฟิลเตอร์ไหมเนี่ย
ระหว่างมือสองข้าง midway ก็คือเส้นทางสายกลางระหว่างมือสองข้าง
อันนี้คือทฤษฎีของอาจารย์นะแต่เวลาที่เราไปทำงานจริงพวกรุ่นพี่แก่
นี่เราจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอเนี่ย สวัสดี ชื่อแตงค่ะ
ชั้นไหนอ่ะ
ชื่อสามค่ะ อันถ่ายแต่เล็กทุกวัน เดี๋ยว ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแน่เลย คนเต็มเลย
ที่เคยเปลี่ยนที่เคยเติมน้ำยาเคยล้าง
พูดอะไรกันฟัง
อันนี้60อันนี้5 6
แล้วถ้า
เหมือนกัน ใส่เสื้อเถอะมันหนาว ถอดอันนี้ออกได้
ไอ้หนุ่มยูทูบเบอร์
เซนเซอร์มันจะลงมาสูง เราเปิดไฟยังไงนี่ลงยังไม่ตื่น
ไปดีกว่าไป
ไปทางนู้น
นี่ไง แสดงว่าแสงไม่โอเคแล้ว
นั้นปกติน้ำตาลที่เราพบอยู่ในธรรมชาติก็จะเป็น C3 ถึง C6 ที่รูปแบบของ ozone test นะคะ ปฏิกิริยาถัดมานะคะต้องเป็นข้อสอบนะใส่เสื้อผ้าแล้วก็เอาเสื้อผ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านไปห้องน้ำบอก
เข้าตรงนู้นไง
ตรงไหน ถ่าย walk in แล้วเบอร์
เอ๊ะ ไม่ได้ทำ
ขอให้ เจอกัน ต้องไปดูที่คอมพิวเตอร์ ป้ายแปะแต่ปกติอะถ้าตอนที่กูฝึกอยู่ตอนม มันน่ากลัว ไหนวะกูน่ะ
ไง
ก็มันเล็กไปหรอก
กลางตรงกลางของอุปกรณ์รับภาพไม่ว่าจะเป็นชนิดใดๆก็ตามมันจะมี mark บอกไว้อยู่แล้ว เอามาไว้ให้ตรงกลางที่สุด เนาะ
คนไข้คะ
แป๊บนึง
เพื่อนนะคะ คนไข้ไม่ต้องช่วยเพื่อนนะ ส่วนใหญ่ก็ถ่ายเทียบกันหลายๆท่านะ
MTP มันคือตรงไหนพี่ป้า MTP คือตรงนี้ ระหว่าง proximal กับ
ใช่ฝืนหรือเปล่าคะ
ไม่ฝืนไม่ฝืนข้อมือยังสบายอยู่เลย
ท่านี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็ถ่ายตรงนี้กับตรงนี้ไง
คอนเทนต์ต่อไปคือซื้อในวิชั่นมา
ไม่ได้ท่าเดียว
แล้วพี่ได้เอาตะกั่วปิดปะ
ต้องเอาตะกั่วปิดก่อนแล้วก็ถ่ายหนึ่งท่าแล้วก็ไปอีกฝั่ง
เห็นปะ ไม่ได้ทำใช่ไหม
พี่ฟัง
ที่สุดในปัตตภี
เออ
น่ารักที่สุดใน
ไม่มีใครน่ารักเท่าแป้งเลย
โอ้ยตึกเรียนใช่ไหมนี่
น่ากลัวอยู่นะ เออทำไมเป็นแบบนี้วะ อ๋อเรามาข้างหลังเหรอ เราต้อง
คนไหนวะ
เคมีอันเดียวกัน อาจารย์ใช้กลุ่มเดียวกัน
ไม่ ไม่ใช่ เลยเลยเลยปะวะ
มีคนไหมอ่ะ
ส่งในโน teacher ป่ะ
อุ๊ยขอโทษนะ
ได้คนไหนก็ส่งไป
วันนี้วันอะไร
มึงแล้วแบ่งกันคนละครึ่งเดี๋ยวจะส่งอ่ะแล้วถ้าหาไม่เจอ
พวกเราจำได้ความยากไม่เท่ากันนะครับแต่ละคำสั่งแต่ว่า60วิเท่ากัน ยังไง
ก็มันเป็นแบบคำพูดอะ เราดูสงสัยกับลิฟต์แก้วจังวะ
ลิฟต์แก้วมันมีปัญหา
พี่ 507ครับ
เซ็นชื่อตรงนี้507
L
จากด้านข้างนะคะ แล้วก็ ต่อมาคือ soft tissue นะคะ
เดี๋ยว แต่ต้องเติมแล้วล่ะเรา
ข้างในตัวไง
อ๋อไปในมอเลยเหรอ
ใช่
เรากำลังลงลิฟต์แก้ว
เราพูดให้มัน
แก้วนะคะนี่คือลิฟต์
ว่าหมายทำไง
เอาน้องอันนั้นมาอุ้ยทำไมมันหนักจัง
ต้องไปหยิบมาเองนะต้องจับเวลา
เป็นไฮโดรคาร์บอนชนิดไม่อิ่มตัวนะครับ
ไป ไปเลย ใส่รองเท้าครับน้องๆ
โอ้ยหนอ
เอ๊ะ
วันแรกแกยังขัดอยู่นะตอนนี้แกเล่นได้เยอะ
ปกติ
พอได้แล้วให้เพื่อนก็ได้อะกูทำไป
เกี๊ยวซ่าใครจะกิน
เกี๊ยวซ่าไก่
อาชีพเป็นยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคย
ตักให้ด้วย
support เพื่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่มีกุ้งแบบแกะแล้ว
ใส่นี่ดี
อุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก
ของเนย
อุ้ยอันนี้มีสองอันเลยเหรอ
ของเนย
มีอะไรไอ้นั่นแป๊ะไปดูตรงนู้นก่อน เลย มันต่างกันแค่สีเหรอมึง
แรกๆใครก็ตั้งใจกันทั้งนั้น
ไปล้มละ
สภาพคนโทรศัพท์กูไปไหนวะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen
เสียหายตอนนี้เราถึงตึกแล้ว ไม่ไหวแล้ว
พริกแน่ๆใช่ไหมเป็นกินปลาข้างติดปลาข้างตกคงไม่ไหวนะจะพลิกปลาไม่ไหวเพราะ
Meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ผิดเหรอ ไม่ใช่
ใช้เล่มเดิม
น่าจะใช้แค่ชีทมั้ง
Kinda stuck between a rock and a hard place.
ยังไม่จบเลยเรา
Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life, doing lots of cocaine.
น้อย
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
ว่าห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ที่เขาจะพูด
สวัสดีค่ะ
มันมีลักษณะ
กลับมาพบกันต่อกับออนไลน์ทอล์ก
Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray.